This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mister Prisha Savikan. And now, introducing first, fighting out of the red corner, twenty-three years of age. She stands at one hundred sixty-three centimeters tall and weighing in at one hundred nine point seven pounds. She holds a record of forty-seven wins and twenty losses. Fighting out of Bangkok, Thailand. Let's hear it for Ananta. And her opponent fighting out of the blue corner, thirty-five years of age. She stands at one hundred fifty-eight centimeters tall and weighing in at one hundred ten pounds. She holds a record of total ten, total six fights, six wins. Representing U S A and the Philippines, let's hear it for Desiree Wodicker.
เอาละครับมาติดตามคู่แรกยกแรกกันนะครับ ในส่วนของคู่ prelim คู่แรกของเรา มวยหญิงหนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้ครับ ไทยปะทะกับอเมริกันครับ มาติดตามกันเลยครับ
เอาครับร้อยสิบปอนด์ครับมวยหญิงหนึ่งเดียวครับวันนี้ครับ ชกสองนาทีพักสองนาทีครับ เตะขวาซ้ายคืนครับ เดซิเลอนันตาโอ้โหดีครับโดนแข้งของเดซิเลอีกแล้วครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวแล้วเตะซ้ายครับ ดูสถิติถือว่าโหดมากเลยนะ
ครับ
ชนะรวดครับยังไม่เคยแพ้ครับเดซิเลครับ วันนี้นี่จะแพ้เป็นครั้งแรกไหมนี่อนันตาจะให้คำตอบครับเตะขวาไปซ้ายคืน
โอ้โหดูจังหวะแลกแข้งกันเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ความเร็วพอๆครับคู่นี้ เดินเข้ามาครับนำด้วยขวาไปก่อนโอ้โหเดี๋ยวดูครับซ้ายหลังของเดซิเลนี่ครับหวดอีกทีนึงครับซ้ายซ้ายอีกทีครับโอ้โหเตะเท้าหน้าได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับเดซิเลจากอเมริกา
โอ้นี่ครับซ้ายอีกแล้วครับโอ้ซ้ายทำงานได้ดีเหลือเกินครับเตะขวาหลุดอ่ะซ้ายคืนจังหวะนี้นี่ดึงหลบได้เหมือนกันครับ ขยับหัวแข้งขวาครับอนันตาเจอเขี่ยล่างครับพยายามเดินเข้าหาครับโอ้แต่แข้งซ้ายอันตรายครับ ขวาไปครับไปม้วนแบบนี้นี่ก็โดนแข้งซ้ายขึ้นมา
เอาละครับอนันตาเนี่ยถือว่าเจอแข้งซ้ายของเดซิเลนี่กดดันไปก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้สถานการณ์บนเวทีอย่างไรครับดูครับซ้ายหน้าเนี่ยคอยก่อกวนตลอดครับทางด้านเดซิเลหมัดมาครับวงในแหม่ปลายหน้าแล้วเสียบก่อนครับผลักออกด้วยครับ โอ้โหอ่ะอนันตาเดินครับเอาละครับแข้งขวานี่สวย
อ่าครับหวดแข้งคืนครับ ขยับต่อครับ หมัดกับแข้งแรกการเตะขามาซ้ายไปอีกทีครับ จังหวะถีบซ้ายเตะซ้ายหลุดไปครับ ขยับขยับโอ้ยต่อยหมัดขวาครับ อ่าหมัดนี่ค่อนข้างไวครับแข้งมาแข้งคืนเตะซ้ายหลุดและขวาก็ลงโทษได้เหมือนกันแต่โดนหมัดคืนไปครับอนันตา
โอ้โหค่อนข้างแม่นเลยนะครับ จังหวะออกหมัดของเดซิเลครับอนันตาครับพยายามเดินครับแม่เน้นแข้งล่างครับ โอ้โหหั่นล่างในช่วงต้นขานี่แหละครับแม่เตะซ้ายดีนักใช่ไหมครับ เตะเตะอัดเข้าไปเลยโอ้โหนี่ครับแม่พอหลุดแล้วโดนนะครับเริ่มจะจับทางได้ครับโอ้โหปลายยก แม่ยกแรกนี่ถือว่าชิงจังหวะออกกันแบบจัดจ้านเลยนะครับแข้งซ้ายของเดซิเลเนี่ยน่าสนใจครับช่วงต้นเกม แต่ว่าอนันตาเนี่ยก็มาดึงจังหวะแล้วโต้คืนนะครับในช่วงท้ายๆ ก็แน่นอนครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันนะครับว่าจะออกแบบไหนครับถ้าอาวุธใกล้เคียงกันแบบนี้ครับ เดี๋ยวว่าต้อง โยนความกดดันไปที่กรรมการทั้งสามท่านนะครับ อนันตาเนี่ยช่วงต้นอาจจะยังจับจังหวะได้ยากนิดนึงครับแต่ว่าพอเริ่มดึงได้หลบได้เนี่ย ก็ได้ลุ้นเหมือนกัน
ดูครับจังหวะไฮไลท์ครับเตะซ้ายครับยัดไปครับต่อยซ้ายครับ ช่วงต้นยกเนี่ยถือว่าเตะซ้ายได้เนียนครับแต่พอ อนันตาจับจังหวะได้มาดึงจังหวะสองนี่ก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ กลับมาตามกันต่อครับ RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับ prelim คู่แรกของเราครับมวยหญิงครับหนึ่งเดียวของเราในวันนี้ครับ ยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูยกสองครับ ก่อนอื่นไปเช็คคะแนนยกแรกกันหน่อยครับโอ้โหนี่ครับคะแนนออกมาเป็นทางด้านเดซิเลครับ สิบต่อเก้าทั้งสามเสียงเลยครับหมัดมาอีกแล้วโอ้โหช่วงต้นนี่ หมัดกับแข้งทำงานดีเหลือเกินครับเดซิเลครับอนันตา จังหวะจะหลุดจะหลวมไม่ได้ครับ
โอ้ดูอาวุธที่เขาเป้าชัดเจนเนี่ยยังใกล้เคียงนะครับเดซิเลสิบส่วนอนันตาเนี่ยแปดครับถือว่ายังได้ลุ้นนะฮะ เกมการชกหลังจากนี้อนันตาก็คงจะต้องเดินเข้าหามากขึ้นแล้วครับเดซิเลแหมแข้งนี่ก็เตะมาเตะคืนตลอดนะครับเอาละครับหมัดเพิ่มเติมเข้าไปเดินติดขึ้นครับทางด้านอนันตา ต้องไม่เปิดโอกาสครับยกนี้นี่สำคัญนะครับถ้าตีเสมอได้เนี่ยยกหน้าได้ลุ้นยาวๆครับแหมแต่ดูครับแข้งซ้ายของเดซิเลนี่ก็ยังออกได้เรื่อยๆนะครับมาอีกทีครับเข่า
โอ้มาครับชุดนี้ครับตีครับตีคืนครับ รวบไว้ครับยกบังไว้ก่อนครับแยกออกมาครับ ขยับต่อเตะขวาไปซ้ายหลุดครับ หักออกหมัดมาครับหนึ่งสองครับ เดซิเลเดินเข้าหาครับ เตะซ้ายครับอนันตาเจอศอกกลับเข้าไปอีกครับโอ้โห
โอ้ดูครับค่อนข้างจะมีความมั่นใจเลยครับโอ้เจอเขี่ยขาหน้าครับเกือบล้มฮะ โอ้จังหวะออกอาวุธของเดซิเลเนี่ยแหมชักจะเริ่มโชว์ความแผ่วพราวครับดูครับโอ้โหเตะถอนรากถอนโคนครับแหมจังหวะนี้นี่เตะลอยเลยนะครับ
โอ้เนี่ยแล้วคือไม่ไม่ได้ผิดด้วยครับ เตะแบบเป็นเลยครับดอกนี้ครับ นี่ครับเตะจิกๆไปครับ โอ้อนันตาตอนนี้นี่ช้าไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายไปอีกแล้วครับซ้ายอีกทีครับซ้ายอีกทีครับ ยังไงดีครับอนันตาเขี่ยล่างครับคิดช้าทำช้านี่เข้าทางเดซิเลแล้วครับหมัดซ้ายกระแทกไปเตะซ้ายอีกทีครับ หมัดซ้ายเกี่ยวแล้วก็นี่ครับโอ้เสียหลักล้มลงไป
เอาครับแม่อนันตาเนี่ยต้องพยายามมากกว่านี้ครับหมดยกที่สอง ดูเดซิเลเนี่ยชกไปยิ้มไปครับ เวลาออกค่อนข้างจะนิ่งนะครับเลือกออกเน้นๆโอ้โหแล้วดูฮะน้องชายนะครับกล้าเผด็จครับที่ใส่แว่นขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงครับให้กับพี่สาวนะครับอย่างอนันตาครับ
ดูครับซ้ายครับ หมัดซ้ายครับเตะซ้ายทีนึงเฉียวนิดเดียวครับพยายามต่อยคืนครับอนันตาจะเจอแข้งซ้ายครับ ก่อกวนอยู่ตลอดครับศอกกลับครับโอ้ยช็อตนี้สวยครับ ดึงหลบเตะมาเกี่ยวได้ครับ แล้วก็ดูครับหวดซ้ายครับเตะเหมือนมิกาสกิด้วยนะ
อืม
เตะจิกๆเข้าไปครับโอ้โหนี่ดูครับ จังหวะหมัดกระแทกไปครับ กลับมาแล้วก็ต่อครับ RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับ สองยกผ่านครับขึ้นสู่ยกที่สามครับ ในคู่แรกครับอนันตากับเดซิเล่ ซ้ายไปครับขวามาครับซ้ายอีกทีครับเตะขวาหลุดครับสิบต่อกระทั่งสามเสียงครับเดซิเล่ครับหรือว่าเดซิเล่ครับตอนนี้นี่ยี่สิบ สิบแปดครับ ยกสุดท้ายที่ไม่มีอะไรจะเสียครับอนันตาครับต้องลุยครับ เตะขวาเจอแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับ ถีบไปก่อนซ้ายมาขวาคืน
โอ้ดูอาวุธที่เข้าเป้าชัดเจนในยกที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเพิ่มเยอะเลยนะครับ เริ่มจะเห็นความห่างของอาวุธเหมือนกันครับอ่ะหมัดต่อไปครับของ เดซิเลครับแหมจะโชว์แล้วนะครับ ดูแล้วนี่ต่อยกดดันน้อยกว่าแล้วครับด้วยเรื่องของคะแนนอนันตาตอนนี้นี่ต้องมีอะไรต้องงัดออกมาแล้วละครับ ต้องงัดออกมาใช้ครับโอ้เจอซ้ายครับทิมหมัดทิมแข้ง นี่ครับแข้งซ้ายหน้าครับโอ้โห นานๆจะเห็นนักมวยต่างชาติโดยเฉพาะมวยหญิงนะครับที่เตะซ้ายหน้าได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเลยครับเป็น skill ที่ยอดเยี่ยมนะครับของเดซิเลเอาครับต่อยหมัดอีกอนันตาไล่ทันไม่ทันครับในช่วงอีกประมาณหนึ่งนาที
อ้าวครับเร่งเข้าไปครับหมัดมาครับต่อยคืนเตะคืนครับ หมัดซ้ายครับ โอ้ยศอกครับแม่อนันตาก็พยายามที่จะสู้ครับจะศอกกลับครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเดซิเล ยกนี้ไม่ยิ้มนะครับยกนี้ไม่ยิ้มครับ อ้าวครับหมัดซ้ายไปครับ ยังยิ้มได้อยู่ครับ กระโดดโอ้ช็อตนี้นี่ก็จะเล่นอะไรครับโอ้คือคิดแล้วก็ไม่ได้ออกนะครับกระโดดเฉยๆครับอ้าวครับเตะซ้ายคืนครับ โอ้นี่พยายามสู้ได้ดีเลยครับท่านั้นอนันตา
นี่ครับไม่ยอมแพ้นะก็พยายามจะเดินเข้าหาครับ นี่ฮะเห็นหมัดเข้าไป โอ้แต่ดูเดซิเลไม่เป็นเป้านิ่งครับโยกออกมาโอ้นี่ครับขว้างจากนาลายครับเข้าหน้าฟันศอกครับศอกกลับอีกทีครับแม่ โอ้โหกล้าโชว์เหลือเกินครับจำชื่อไว้เลยนะครับเดซิเลโวดิเกอร์นะครับแม่อนันตาเองก็นี่ครับพยายามที่จะลุกไล่เต็มที่ครับ นี่ฮะอ้าว โค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับโอ้โหหมด ยกที่สามครับ โอ้ดูฮะยิ้มตลอดการชกเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายครับ อ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยแข้งซ้ายดีซะด้วยนะครับแม่ โอ้น่าติดตามมากครับเดซีเรโวดิเกอร์นะครับ ส่วนอนันตาวันนี้นี่ก็พิสูจน์ในเรื่องหัวใจนะครับ ว่าอาวุธเนี่ยอาจจะยัง ต้านไม่ค่อยไหวครับโดยเฉพาะจังหวะความแม่นยำนะฮะความดุดัน
ดูครับเตะซ้ายมาครับต่อยซ้ายครับโอ้แล้วหวดตามนี่ไม่โดนครับ หมัดขวาครับกระแทกไปครับอนันตาพยายามคืนแต่เจอหมุนมาช็อตนี้นี่ นี่กระโดดคิดอะไรอยู่ครับโดนหมัดเลยครับ จะเหวี่ยงครับเหวี่ยงหมัดนี่บล็อกได้ครับโอ้แล้วก็จะมีศอกกลับด้วยครับโอ้ไม่ธรรมดาครับหลากหลายเหลือเกินครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ดึงแล้วก็หวดแข้งครับ หมัดครับคนละทีครับเตะซ้ายครับจิกเข้าไปครับ หมัดซ้ายดันไปก่อนครับ แล้วก็หวดซ้ายทีนี้หลุดครับ ซ้ายครับกระแทกครับ แล้วก็นี่ครับต่างฝ่ายต่างจะสับศอกใส่กัน แล้วก็นี่ครับหมุนมาครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการกันนะครับ
After three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard.
ครบสามยกนะครับคู่ แรกของเรา มาลุ้นคะแนนกันนะครับ
All three judges
กรรมการทั้งสามท่าน
scored is about thirty to twenty-seven,
ให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด ครับ
declaring your winner by way of unanimous decision.
สำหรับผู้ชนะก็ชนะแบบเป็นเอกฉันท์ อ่ะไปที่มุมน้ำเงินครับ
Blue corner.
เดซิเลโวดิเกอร์นะครับนักชกอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนอนันตา เอส เอฟ ลูกสวนไปได้ครับสามสิบต่อ ยี่สิบเจ็ดโอ้โหน่าติดตามเลยนะครับ ร่างกายดีอาวุธหนักแรงครับโอ้โหแล้วต่อยด้วยความความปลื้มปิตินะครับที่ได้ขึ้น